สวัสดีวันศุกร์นะทุกคนนะวันนี้ถ่ายรายการ The Eater ครับ location วันนี้คือพุทธมณฑลสาย 4 นะ มาร้านต้มเลือดหมูนะครับ เดี๋ยวลงไปละตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงพอดีเลย ทีมงานนัด 7 โมงครึ่ง <laughs> วันนี้มาสาย พี่มาดูทีมงานคุณภาพของผมกันดีกว่า แย่แย่สวัสดีครับทุกคนตกหลุม
มันช้าอะไร
<laughs> สวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ มันช้าอะไรวะนี่ประตูเฮ้ยประตูอัตโนมัติด้วยเว้ย
เดี๋ยวไปแต่งได้นะข้าวไม่ต้องกินละ เวลามันไม่ได้ละ
ครับผมวันนี้มาสายครับมอบตัวทุกคนนะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เดี๋ยวรอถ่ายนะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกเพราะว่า <laughs> ลูกค้าข้างในเยอะจัดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นร้านต้มเลือดหมูที่อยู่มานานมากเดี๋ยวที่ผมต้อง เอางี้ทุกคนที่ผมต้องหลับตาข้างนี้เพราะว่าข้างนอกแดดแรงมากเดี๋ยวปรับสายตาแป๊บนึงนะสองเทปเหมือนเดิมวันนี้การทำงานฮะเส้นพุทธมณฑลสาย 4นี้นะฮะก็ของกินเยอะเลยใครที่มาตามรอยก็มาได้นะครับผมเจกจุนต้มเลือดหมู ดื่มกาแฟก่อนนะเมื่อสักครู่นี้ออกไปเปิดคิวเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ กินอะไรครับคุณวันนี้
กินกาแฟ
คุณให้ airtime ทีนี้แหละแค่นี้เหรอ
ครับอุปกรณ์มันทำไมนะ
ของเก่าไง เหมือนไปเช่ามาเอาอะไร
โอ้ย
อาศัยว่าเขาไปงานศพพ่อมานะ ถ้าไม่ไปนี่ด่าตายห่า
โอ้ตายเลยไม่รู้เขาได้ยินหรือเปล่านะ อ๋อใส่หูฟังอยู่เขาไม่ได้ยินหรอก ครับทุกคนเราเจอคนดังฮะ อยู่ข้างหลังนี้ฮะ
วันนี้มันมีรายการแข่งกินท่านคิดว่าคนที่ชนะการกินวันนี้เขาให้กินได้กี่ชาม
เข้าหน้าเสร็จแล้วครับนี่เฮียเจ้าของร้านอาเจกนะครับผม หลากหลายเมนูน่ากินมากครับนี่ แต่พีที่แหลกนั่งจ้องหมูสเต๊ะแล้วผมก็จ้องเหมือนกัน
ฮัลโหลครับ
แต่ปุ้ยคุณกินยัง
เรียบร้อยแล้วครับทานตอนดูโลแล้วครับเป็นไงอร่อย
ว้าว
ไอ้ที่บ่นว่าไม่อร่อยนะ
อันนั้นร้านไอ้นี่ข้าวขาหมูนครชัยศรี
เอามาถ่ายเทปแรกเสร็จแล้วนะครับผมก่อนไปโลที่2หมูสเต๊ะร้านนี้ก่อนแม่งอร่อยจัด ร้อนๆเลย
ไปจอดนู่นนะ
มีเด็กไหมครับผม
อ๋อเดี๋ยวเข้าไหนครับเดี๋ยวไม่มีม่าน ไปจอดเร็วมาอันนี้อยู่ตรงนี้จะไปจอดไกลทำไมอ่ะ
ไม่มีที่เลยพี่แสบตาทั้งวันจริงๆวันนี้ ตอนนี้ถึง location ที่2แล้วนะครับเราย้ายร้านมาถ่ายร้านนี้เป็นร้านอาหาร ตุรกี มันจะไม่รู้เหมือนอาหารอินเดียหรือเปล่านะทุกคนสองก็ยังไม่เคยกินเลยนะครับ แดดร้อนเลยตรงนี้อยู่ย่านแบบพุทธมณฑลตลิ่งชันอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ เมื่อกี้นี่ก็หลงทางไปนู่นไปออกสวนผักสวนเผือกอะไรเนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยทีเดียวเชียว ตรงนี้ก็มันเหมือนเป็น community หนึ่งนะครับ ก็จะมีร้านอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยด้านหลังนะฮะมีสำนักแต่งรถด้วยมีร้านล้างรถด้วยนะ มีร้านอาหารด้วยนะฮะคลินิกมีคาเฟ่นะทุกคนครับน้าเอนะก็เรา insert ร้านอยู่นะเฮ้ยเขาขยันขึ้นมาเลยว่ะดูดิ ว่าแล้วเป็นงานเขาถึงเยอะอ่ะโอ้โหนี่วันนี้ใช้เลนส์อะไรครับ
15-30 ครับ
นี่
ใช้ของก๊อปเกรดเอ
<laughs> โอ้ร้านบรรยากาศดีมากนะ
สวัสดีค่ะนาย
เออนี่
จองไว้หรือเปล่าคะ
จองไว้2 คนครับ
ไม่หมายถึงร้านอะจองโต๊ะไว้ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
คิดถึงอะไรเนี่ย คุณคิดถึงอะไร
เราก็คุ้นเคยว่านวดแผนไทยอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ร้านนวดนะมันร้านคาเฟ่ เป็นคาเฟ่สไตล์ตุรกีนี่
โอ้ดีมากเลยเป็นไงพี่กวาง
รับน้องอะไรดี
อันนี้ไงเห็นปะล่ะ
ไม่รับน้องเลยเพราะว่าเรียนจบนานแล้วไม่รับน้องแล้วเหรอ
<laughs> พอเห็นหน้าก็คือโลโก้ขึ้นอ่ะอย่างนี้ดีกว่าไม่เกี่ยวกับร้านเขาหรอก
ผมไม่เรียนแล้วผมไปรับน้องผม
หรือเกี่ย วที่สันดานพวกเราเนี่ยฮะเอา
ตุรกีเขาเน้นเรื่องพรมจริง
ว่าไงครับ
รับน้องกี่คนดีครับไอ้โทษที
ครับผมมุกเกิมซะด้วย
ไปด้านซ้ายด้านเจียวเล็ก
นี่นะพี่พีดิแลกกำลังจะเซ็นลายเซ็นให้กับ FC นะฮะ เอ้ยนี่ไม่เคยเห็นลายเซ็นพี่พีครั้งแรกเลยเนี่ย
ปกติไม่ค่อยแจกเหมือนกัน
เหรอ
อืมครับผม
โอ้โหเซ็นสวยนะมันเป็นรอยๆหยักๆงี้ด้วยนะ
เยอะ ไม่แต่กี้มันย่นครับผม
อ๋อโทษ
แจกลายเซ็นล่าสุดนี่คือตอน
อ้าว
ทำบัตรเครดิต
นี่มึงสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอประชดไปเนี่ย
JH ดีกว่าจองยีนะ
อืม
J เฮ้ยเป็นหยักเหมือนกัน
ไม่ใช่เหมือนกัน
เขียนช้าๆเขียนช้าๆ
JH เฮ้ยเป็นหยักว่ะน้ำลายกระเด็นด้วยเหี้ยโทษน้ำลายไหลเลย
เท่ น้ำยาอย่าย้อย
นั่นอย่าย้อยจึก ใส่ไทยครีมด้วยได้ไหมทาเนียบายสอง
โอ้ยเหี้ย
อ่ะทุกคนระหว่างนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำอุ้ยสะดุดเลยสะดุดผม
โอ้ตัว โอ้
<laughs> อันนี้สะดุดจริงครับผมไม่ได้เล่นมุกแต่อย่างใดครับพี่ทัศน์ อันนี้สะดุดจริงฮะแม่ ตายแล้วตากล้องซีรีส์ดังนะจะบอกให้พี่ทาเนี่ย เรื่องว่ะ เป็นไง ดูแอคด้วยเฮ้ยร้านสวยมากทุกคนนี่ก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะข้างหลังนี่ก็ใครที่อยากดื่มแบบ เครื่องดื่มต่างๆเยี่ยมเลย ดูกัน โอ้หลากหลายเมนูนะพามาดูมุมนี้ฮะทุกคนฮะ ด้านหลังนี้ก็เรียกว่าลูกค้ามานี่ก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะ เฮ้ยเป็นแนวแบบตุรกีนะ เอ้ยมีตะเกียงวิเศษ มีตะเกียงไปไหนลูกพี่ อ๋อได้ปะแวะมาได้ใกล้ด้วยนะตรงนี้นะ เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปคู่กับเสื้อสักครู่นี้ก่อนมาดูเบื้องหลังนะครับผมโจทย์เซอร์ไพรส์ของเรานะนี่
ดิจิตอล ดิจิตอล
ดูโอ้โห
ดิจิตอลดิจิตอล
อาจารย์ตุ้ม test เกมอยู่นะฮะ
โยกทีหลงทาง
นี่ยกดีหลงทางอีกทีนิดเดียว
โยกทีหลงทาง
กลับบ้านไม่ถูกเมียถามไปไหนมาเรากินข้าวอยู่
ขยับ
เขาบอกเลยครับกว่าจะได้เกมสนุกสนุกนะครับ test แล้ว test อีกนะพอจะผ่านที่ประชุมจะมาถึงตรงนี้นะฮะสุดยอด
ไม่เทสเลย
เอาไม่ได้เลยโอ้โหผมก็ชง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยบอกเขาเลยว่าจะเล่นเกมอะไรอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้พูฟเลยนะใช่ป่ะ
มุกอันนี้มุก
ง่าย
จริง
จริง จริง ชงให้สลอเลยนะอันนี้ทุกคนเดี๋ยวก่อนสองเริ่มถ่ายเทปสองนี้นะสองจะบอกว่าตรงนี้เนี่ย เขามีองค์พระพิฆเนศด้วยนะครับ ให้ได้ไหว้กันนะองค์ใหญ่มากเลยแล้วก็ สง่างามสวยงามมากเลยนะครับทุกคนครับ และนอกจากนี้ในห้องนี้ครับก็จะมีองค์เทพอีกด้วยนะครับเข้าไปได้เลยนะทุกคนอยู่ในนี้นะ เข้ามานะครับ แล้วก็บูชาท่านได้เลยนะครับอยู่ด้านหลังนี้นะ นี่ ทุกคนครับวันนี้ก็เสร็จคิวเรียบร้อยแล้วโอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่าทีมงาน The Eater เนี่ยประชุม Marketing Planning นะครับในเทปต่อไปกันแบบคำเครียดมากจริงๆนะดูโปรดิวเซอร์ใหญ่ก็ดูโปรเจกต์
ใช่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 
พี่เอาร้านไหนแล้ว
ต่อไปนะฮะดูดิ
ก็นั่นแหละกำลังดูอยู่ว่ามันจะได้ไหม
ดูฮะพี่มาดูทำงานเหน็ดเหนื่อยมาก
พิธีกรหลักนี่
ใช่ใช่เพราะว่างานมันไม่ทำมันมัวแต่ถ่ายของ
โอ้ยกำลังโดนด่าอยู่ไม่รู้ตัวเลยแม่โอ้โหนี่เขาอำกันอย่างเงี้ยเขาอำกันแรงโกงนี่เขาอำกันแรงอย่างงี้แหละเขาพูดเล่นเขาไม่มีอะไรหรอกทุกคนไม่ต้องตกใจน้องหน่อย
เราไปดูที่ผู้หญิงที่เราจะไปส่ง
ช็อต feel เลยน้องสั่งแล้วนะครับ
จริงๆก็ได้นะเราได้แต่
เขายังโสดอยู่ด้วยนะทุกคนไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้อ่ะพวกมึงอ่ะ
ไม่ต้องเข้ามา
ไม่ต้อง โดนดักทางกันหมดนะครับผมและน้องบีมนะครับ นี่ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยว กลับบ้านแล้วแต่จริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้เหนื่อยเลยนะครับแต่ว่าตื่นเช้ามากแล้วก็ขับรถแม่งง่วงนอนชิบหาย <laughs> ก็เดี๋ยวคงต้องพักแล้ววันนี้แล้วก็สำหรับใครที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับทั้งใน Instagram Facebook TikTok นะครับผมและในคราวหน้าสองจะไปทำอะไรฝากด้วยครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีฮะ